ข้าวมันไก่อยู่ไหน
ข้าวมันไก่นู่น เพื่อนบอกจะกินข้าวมันไก่ ขายไหมเนี่ยวันนี้ ไหนข้าวมันไก่ เนื้ออกล้วน
เอาเอาอกล้วนค่ะไม่เอาหนังแล้วก็เอาเลือด เลือดเลือดไม่ต้องเยอะมาก
เพื่อไก่ทอดไหมเพื่อ
เอาเลือดเยอะๆหน่อย พี่เอาข้าวมันไก่
นี่ เอ๊ะไหมเพื่อไก่ทอดไก่ต้ม โอ้ เล็กข้าวมันไก่ ตอนอ่าเข้ามาเอาใช่ไหม
พี่เดี๋ยว ดูกับลูกเดี๋ยวฉันไปดูอย่างอื่นก่อน เฮ้ย คนนี้หกกว่า เหมือนกันมีนาโตกับเพื่อน แต่หนูน่าจะปกติสมส่วนกว่า หนูหนูได้แล้วพอปะ
นี่ไงสแกนตรงนี้
ชอบกินนะ
เออใช่เนี่ย กล้วยกล้วยทอด อ่า
นี่นะจ๊ะ
อันนี้ยี่สิบบาท
โจ๊กไหม
ขอบคุณครับ
ค่ะเอ้ยเก่ง
ไปไปไป มีบิ๊กซีด้วย เอาตรงไป เฮ้ยทำไมตรงนี้คนรอเยอะจังเขาซื้ออะไรกัน อ๋อ มีลอตเตอรี่นะครับนู่นเราจะไปร้านโจ๊กตรงนู้น
มามา
อ๋อนี่ร้านปิดอ่ะไปครับหรือว่าขายหมดแล้วก็ได้ ตั้งแต่เช้าแล้วอันนี้มันสายแล้ว วันนี้กินอะไรโอ้ มีโชว์นะครับมีกล้วยทอดกับไข่เต่า แม่แม่ไปซื้อส้มตำไหมเฟล ไปซื้อส้มตำกัน นี่ด้านหน้าติดถนนนะครับติดถนนสุขาภิบาลห้า เนี่ยเราจะไปซื้อส้มตำกันนะครับเนี่ยผ่านร้านข้าวขาหมูด้วย เฮ้ยข้าวหมูแดง มีอะไรบ้าง ข้าวขาหมูยังเปิดอยู่ ข้าวขาหมูแล้วก็ ส้มตำ อืม นี่ ตำนัว
ไก่ย่างหรือคอหมูย่างลูก
หมูมีแล้วไงหมูหมูปิ้งมีแล้วไม่เอาหมูแล้ว มีหมูแล้วอย่างหนึ่งแล้ว
ตำตำโคราชนะพี่
ตำโคราชนะครับ กับอะไรบ้าง โอ้โหเมนูเยอะมากเลยลาบเป็ดข้าวไก่ย่าง
ข้าวเหนียวหนึ่ง
จ่ายแม่จ่ายตังค์แล้ว
พี่หน่อยเดี๋ยวเขาไปดูร้านอื่นแป๊บนึงนะ
อืมโอเค ไก่นะครับไอเฟลกับแม่ไบเอลนะครับกำลังซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ เอ๊ะแม่ซื้ออะไรอยู่
ไม่เกี่ยว
ก๋วยเตี๋ยวแม่จะกินก๋วยเตี๋ยว
ชาลงนี้ บอกว่าชาลงนี้
อะไรนะจ๊ะ
บอกว่าชาลงนี้
เดี๋ยวพ่อบอกแม่ให้วันนี้เขาจะกินชาเพนกวินนะครับอยู่ไหนอยู่ตรงโลตัสใช่ไหม ไม่เอาโนบิชาเหรอ
น่าจะเอา
อยากกินชานมเพนกวิน เรากำลังนั่งรอแม่นะครับ
จะเอาข้าวขาหมูอ่ะที่กินกับมันปะ
ได้กินแบ่งกันได้
เอาแบบไม่มันเหรอ
กินมันเขากินมันกันอยู่แล้วกินทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่มีคนขายอ่ะ
คุณขายไม่อยู่เหรอ ข้าวขาหมูนะครับ แค่เหลือก็เอาแค่นั้นก็พอก็ได้ลูกเดี๋ยวกินส้มตำก็ได้
ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวขาหมูนะครับ
ส้มตำได้หรอ
ยังเลยกับร้านส้มตำ
ได้เยอะแล้ว
ถามว่าเอาไหมโนบิชา ฮะ วันนี้เสือยิ้มยาก
เอาเป็นไฟได้ไหม
เป็นไฟไม่ได้ลูกเราอ้วนแล้ว เด็ดขาดแล้วยังไงก็ไม่ได้ คนนี้อ้อนแม่ครับ อ๋อใกล้ถึงคิวเราแล้ว ร้านส้มตำตลาดอเงินนะครับนี่ ตอนนี้คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่แมสกันแล้วครับมีแค่เราเนี่ยใส่แมส ใช่ไหมเอ๊ะเบล เออเด็กดีใส่แมส เราแม่สั่งตำโคราชนะครับเนี่ยใกล้จะได้แล้ว ครับแม่กำลังซื้อผลไม้อยู่นะครับนี่ ผลไม้พรทิพย์ผลไม้สดนะครับดูมีอะไรบ้างมีลองกอง
ง้อเหรอ
องุ่นด้วย
ง้อพวงเท่าไหร่คะ
ก็ช่างแล้วก็มาคูณกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่โอนกล้วยให้ลุงก่อน
นี่
ทาน
ผลไม้
นี่มันจะเอาง้อเอาองุ่นอ่ะ
ตลาดออเงิน เอาอย่างเดียวพอ อืม
ซื้อกล้วยไปไหว้พระเฉย
อ๋อแล้วแต่
ไม่องุ่น
คุณก็เอาคุณก็เอาพวงได้กินเนี่ยไม่กี่ลูกก็พอเนี่ยเอาพวงหนึ่งมันก็จะประมาณไม่ถึงโลหรอกมั้งเอาเล็กๆไง
อะไร เนี่ย
มันโลหนึ่งก็พวงละกิโล
แห้งแล้วพี่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวของเขาหล่น นะครับ แปดสิบเจ็ดบาท เหลือองุ่น องุ่นเท่าไหร่ไม่รู้ ให้พ่อถือให้ดีกว่าลูก